ค่อยสิสายให้กันไปวันเสาร์วันอาทิตย์เขาบ่สายให้ วันปกติเขาก็สิสายให้เขาว่า ประเด็นก็สิอดสาไปกันเด้ ผู้ใดน้อนี่เนาะ สวัสดีเด้อขอบคุณหลายๆเด้อไผน้อนี่เนาะน้องน้องหยังนั่น อาบิวติ ออนบิวตี้โอ้สวัสดีค่ะคุณออนบิวตี้น้องค่ายขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆโชคดีปีใหม่เด้อสุขภาพแข็งแรง เฮงๆปังๆรวยๆเฮ็ดผสมพอได้ก็ให้ได้เฮ็ดผสมพอรวยก็ให้รวย โชคหมานเด้อปีใหม่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลิฟซีขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ กะสิอั่น บ่ได้นั่งอั่นอั่น ไล่ปานใดเด้พี่น้องสิได้ไปอันนั้นสิได้ไปอั่น เฮ็ดกับข้าวให้นายกิน ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เขาก่อนเขาตื่นแล้วสวัสดีค่ะโอ้ยสิบล้านดวงใจสิบสามล้านดวงใจแล้วพี่น้อง ไปเดือนผ่านไปเดือนยังค่อยสิได้อันนั่น สวัสดีค่ะคุณออนบิวตี้ จั่งซี้ล่ะ Google ก็ได้ตั้งแต่ดีค่ะจั่งซี้โอ้ยจัก Google เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องโอ้ยสิบสามล้านดวงใจแล้ว โชคหมานผ่านปีนี้แล้วผ่านปีนี้แล้วพี่น้องเอ้ย กันผ่านแล้วก็สิอั่น แจกผ้าห่มให้พี่ให้น้องแจกผ้าห่มแจกผ้าขนหนูน้อยให้พี่น้อง ไว้ใช้คือเก่าน่ะ ขอบคุณหลายๆมาเป็นกำลังแรงใจให้ เฮ็ดอยู่สามช่อง นี่แหละช่องช่องนี้เป็นช่องที่สองเนาะช่องที่สาม นี่ช่องที่สามคำว่า ดวงเดือนสี่สิบเก้านี่แหละช่องที่สามเอาไปคอมเมนต์ให้ช่องที่สอง นี่อันอันนี้คือช่องที่สาม ช่องที่สาม เอาหัวตั้งแต่มาเฮ็ดใหม่ติ วิดีโอสิบสิบหก โอ้ อิหยังนะ โอ้วิดีโอพันหกรายการแล้ว ป๊าดพอเฮ็ดหลายตัวนี้ พันหกรายการแล้ว เข้ามาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเอามาสี่ปีแล้วตัวนี้แสดงว่าบ้านร่องคนตัวนี้ สี่ปีแล้วตัวนี้ ได้อัน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านได้ล้านสองแสนวิวแล้ว ได้ล้านสองแสนวิวแล้ว โอ้ ล้านสองแสนวิวอันนี้อัน อันนี้ช่องจริงหรือช่องอันอันอันรองเนาะนี่เนาะคุณออนบิวตี้นี่ ออนบิวตี้หนองคายเนี่ย เข้ามาได้หลายปีแล้วตัวนี้ ตามที่อันเบิ่งอยู่ในอันนี้ เข้ามาได้หลายปีแล้วตัวนี้ เข้ามาได้หลายปีแล้วตัวนี้ได้โอ้สี่พันสี่พันสิบสองคนมาได้สี่พันสิบสองคน สี่พันสิบสองคน อืม โอ้เพิ่นผ่านสร้างรายได้แล้วตัวนี้ ตาบ่เห็นหุงว่าแม่นสี่สี่ร้อยว่าแม่นเข้ามาใหม่เข้ามาแต่โดนแล้วตัวหลายปีแล้วตัวนี้ เข้ามาหลายปีแล้ว สวัสดีค่ะ คุณออนมารับชมให้กำลังใจค่ะ เอาเอาช่องที่สามไปให้เด้อคุณออน ประเดือนเอาช่องที่สามไปให้กำลังไปเบิ่งคลิปเจ้าอยู่นี่อันนี้ช่องสองประเดือน อันเอาช่องอันดวงเดือนสี่สิบเก้าอ่ะสี่สิบเก้าว่าเป็นอายุได้ประเดือนหกสิบกว่าแล้ว อันสี่สิบเก้านี่เป็นสี่ขั้นหามสามก่อนเสา Hello my friend Lucy thank you you so much welcome the my house ดวงเดือน thank you good morning Thailand.